นาโน ทฤษฎีใหม่แห่งการให้ใส่ใจสิ่งแวดล้อมและช่วยให้เราก้าวต่อไป เพราะในบางครั้งผู้นำอาจไม่ใช่ผู้ที่ทำถูกต้องเสมอไป ผู้นำอาจไม่ใช่ผู้ที่มีความคิดที่ถูกต้องเสมอไป อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีพี่น้องผู้มีศรัทธาทั้งหลายนะครับ นี่คือเรื่องเล่าอิสลามในยุคสมัยการปกครองของคอลีฟะห์อุมัรหรือท่านอุมัรอิบนุคอตอบนะครับ เชื่อเลยว่าพี่น้อง muslim ทั่วโลกจะต้องรู้จักสุดยอดวีรบุรุษท่านนี้เป็นอย่างดี ผู้นำอิสลามที่มีศรัทธาที่เข้มแข็ง และเป็นนักปกครองที่มีความสามารถเป็นอย่างยิ่งนะครับ พี่น้องครับ ในสมัยของท่านอุมัรถือเป็นยุคทองของอิสลาม นั่นก็เพราะว่าอาณาจักรเปอร์เซียนะครับที่เคยยิ่งใหญ่ในอดีต ก็อยู่ภายใต้ของ muslim และความมั่งคั่งของอาณาจักรเปอร์เซียก็ได้นำไปสู่ความมั่งคั่งของนครมะดีนะห์ในเวลาต่อมา ถึงแม้ muslim เริ่มมีความมั่งคั่ง แต่ทว่านะครับพี่น้องครับมาชาอัลลอฮ์คอลีฟะห์อุมัรกลับใช้ชีวิตสมถะ ใช้ชีวิตเช่นเดียวกับ muslim ทั่วๆไป ไม่ได้มีบ้านใหญ่โตโอ่อ่าไม่ได้มีรถหรูหรา ถึงแม้เราจะบอกว่าท่านอุมัรนั้นสามารถใช้ชีวิตเฉกเช่นราชาหรือกษัตริย์เลยก็ได้นะครับ แต่ท่านเลือกที่จะอยู่อย่างสมถะ อยู่อย่างถ่อมตน อยู่อย่างมีความรับผิดชอบในหน้าที่ต่อสังคมต่อตนเอง นี่คือท่านอุมัรอิบนุคอตอบผู้ที่ควรค่าเป็นอย่างยิ่งที่เรานั้นจะศึกษาและนำไปเป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิตของเรานะครับ ท่านเป็นผู้ที่มีความรับผิดชอบต่อผู้ที่อยู่ใต้การปกครองเป็นอย่างมากเลยทีเดียว ครั้งหนึ่งเมื่อเกิดภาวะอดอยากขาดแคลนไปทั่วแผ่นดินอาหรับ ท่านได้ทนลำบากเอาใจใส่ประชาชนเพื่อให้แน่ใจว่าการบรรเทาทุกข์จะต้องไปถึงประชาชนทุกคน และจะต้องไม่มีใครเข้านอนด้วยความหิวกระหาย ในค่ำคืนหนึ่งครับพี่น้อง ท่านอุมัรได้ออกตระเวนรอบเมืองตามปกติ โดยมีคนรับใช้ที่ชื่อว่าอัสลัมได้ติดตามท่านอุมัรไปด้วย ตอนดึกของคืนนั้นมีแต่ความเงียบจนท่านอุมัรคิดว่าคงไม่มีใครในเมืองเดือดร้อนจากความหิวโหยและขาดแคลน แต่เมื่อท่านได้เลี้ยวเพื่อไปยังอีกเส้นทางหนึ่ง ท่านเห็นกระท่อมหลังหนึ่ง ซึ่งมีแสงไฟอยู่ และก็ได้ยินเสียงร้องของเด็กจากกระท่อมหลังนั้น โอพี่น้องผู้มีศรัทธาครับ ท่านอุมัรกับคนติดตามก็ได้มุ่งตรงไปยังกระท่อมหลังนั้น และเห็นหญิงในบ้านกำลังปรุงอาหารอยู่ท่ามกลางเสียงร้องของเด็กคนหนึ่ง ไม่รีรอครับ ท่านอุมัรได้เคาะประตูกระท่อมหลังนั้น และก็ได้ถามผู้หญิงข้างในว่าทำไม เด็กถึงร้องไห้ ผู้หญิงคนนั้นก็ได้กล่าวว่าเด็กๆหิวกันโอ้อามีรุลมุมินีน ท่านอุมัรจึงถามว่านางกำลังทำอะไรอยู่ นางก็ได้ตอบว่าในกาใบนี้มีน้ำกับหิน ฉันแกล้งทำเป็นปรุงอาหารเพื่อให้เด็กๆหยุดร้อง เพราะคิดว่าฉันกำลังปรุงอาหารอยู่ อันที่จริงแล้วนะครับ นางอยากให้เด็กร้องจนเหนื่อย เพื่อที่เด็กจะได้หยุดร้องแล้วก็หลับไปเอง นี่คือวิธีของความยากลำบากเป็นอย่างที่สุดเลยนะครับพี่น้องครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราได้เจอสถานการณ์นี้ด้วยตนเอง เราจะรู้เลยว่าสิ่งที่นางทำแม้จะไม่ดีก็ตามนะครับ แต่ความจำเป็นความขาดแคลน การที่เรานั้นไม่สามารถที่จะหามาได้จริงๆ ในเวลานั้นเนี่ยมันเป็นยังไง ความเจ็บปวดนี้คนที่ได้สัมผัสเท่านั้นแหละครับที่จะรู้นะครับ เมื่อท่านอุมัรได้ยินเช่นนั้นเนี่ยท่านได้รู้สึกผิดต่อประชาชนของท่าน ท่านอุมัรรู้สึกว่าตนเองนั้นดูแลประชาชนได้ไม่ทั่วถึง ท่านจึงได้บอกกับผู้หญิงคนนั้น ฉันจะช่วยเหลือครอบครัวของนางเดี๋ยวนี้เลย และแล้วนะครับ หลังจากนั้นท่านอุมัรก็กลับไปยังกองคลังสาธารณะ ซึ่งเป็นกองคลังที่พี่น้อง muslim เนี่ยรวบรวมปัจจัยยังชีพต่างๆเอาไว้ เพื่อที่จะแจกจ่ายแบ่งเบาทุกข์สุขให้แก่พี่น้องราษฎร ท่านอุมัรได้ไปยังกองคลังกลาง และรวบรวมปัจจัยยังชีพใส่ถุง แบกมายังกระท่อมหลังนั้นด้วยตัวของท่านเองครับ อัลฮัมดุลิลลาห์นี่คือผู้นำที่ยิ่งใหญ่ นี่คือท่านอุมัรอิบนุคอตอบ ส่วนอัสลัมซึ่งเป็นคนใช้ของท่านอุมัรก็รบเร้าที่จะแบกถุงเสบียงแทนท่านอุมัรแต่ท่านอุมัรก็ได้กล่าวว่าในโลกหน้าไม่มีใครแบกความรับผิดชอบแทนฉัน โอ้พี่น้องครับ โดนใจไหมครับ เมื่อท่านอุมัรได้มาถึงกระท่อมของผู้หญิงคนนั้น ท่านก็ได้มอบถุงเสบียงให้แก่ผู้หญิงคนนั้นนำไปทำอาหารให้เด็กๆกินทันที และความรู้สึกสุขล้นที่อยู่เต็มอกก็แสดงออกมา ผู้หญิงคนนี้นะครับ ซึ่งต่อมาเนี่ยนางได้เล่าให้ท่านอุมัรฟังว่าพ่อของเด็กๆได้เสียชีวิตและไม่มีใครดูแล อาหารที่เหลืออยู่ก็ได้นำมากินจนหมดไปเรื่อยๆ จนเวลาเนี่ยคือหมดเกลี้ยงแล้ว เด็กๆเนี่ยก็อดอาหารมาเป็นเวลา2วันแล้วนะครับ ก่อนที่ท่านอุมัรจะไปพบ ท่านอุมัรจึงได้ถามผู้หญิงคนนั้นว่าทำไมนางถึงไม่ไปร้องทุกข์ขอความช่วยเหลือต่อคอลีฟะห์นั่นก็คือท่านอุมัรเองนะครับทำไมนางถึงไม่รีบไปขอความช่วยเหลือ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยท่านอุมัรอาจจะหลุดไปบ้าง ไม่ได้ไปเยี่ยมเยียนราษฎรทั่วถึงบ้าง นางก็ได้ตอบว่านางก็มีศักดิ์ศรีพอที่จะไม่ไปขอใคร และกล่าวว่ามันเป็นหน้าที่ของคอลีฟะห์ที่จะต้องรับผิดชอบประชาชนมิให้หิวโหย นางพูดโดยที่นางไม่รู้ว่าคนที่นางพูดด้วยนั้นคือท่านอุมัรอิบนุคอตตอบนะครับเอาพี่น้องครับ คนที่ช่วยเหลือนางเนี่ยคือคอลีฟะห์แห่งอิสลาม ท่านอุมัรอิบนุคอตตอบ นางก็เลยพูดออกมาว่ามันเป็นหน้าที่ของคอลีฟะห์ที่จะต้องรับผิดชอบประชาชน รับผิดชอบทุกสุขของราษฎร มิให้หิวโหย มิให้ตกทุกข์ได้ยาก เมื่อท่านอุมัรได้ยินเช่นนั้น ท่านจึงได้กล่าวว่า เธอพูดถูกขอโทษด้วยสำหรับความบกพร่องและความผิดพลาดของฉันและในอนาคตฉันจะรับผิดชอบดูแลเธอและคนอื่นๆมิให้หิวโหย ยาอัลลอฮ์โอ้พี่น้องครับนี่คือเหตุการณ์หนึ่งในยุคสมัยของคอลีฟะห์อุมัรท่านไม่เคยปล่อยผ่านกับสิ่งนี้นะครับซึ่งเป็นสิ่งสำคัญต่อผู้นำซึ่งเป็นคุณสมบัติที่ผู้นำทุกยุคทุกสมัยเนี่ยควรจะมีนะครับการเป็นผู้นำที่ดีคือการที่เราจะต้องอยู่บนพื้นฐานแห่งความยุติธรรมอยู่บนพื้นฐานของความถูกต้องความเหมาะสมการเสียสละการเข้าใจประชาชนของเราและเรื่องราวของท่านอุมัรในยุคสมัยที่ท่านเป็นคอลีฟะห์มีข้อคิดให้เราเนี่ยได้เรียนรู้มากมายเลยนะครับพี่น้องครับเอาไว้ถ้ามีโอกาสเนี่ยอินชาอัลลอฮ์เราจะนำมาบอกเล่าเพราะว่าท่านอุมัรเนี่ยเป็นคนที่มีความเอาใจใส่ต้องบอกพื้นฐานของท่านก่อนว่าท่านเคยเป็นบุคคลที่ต่อต้านอิสลามอย่างรุนแรงถึงขั้นที่จะหมายเอาชีวิตของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเลยนะครับแต่ต่อมาเนี่ยเมื่อท่านเลื่อมใสในอิสลามเนี่ยความสุภาพอ่อนโยนก็เกิดขึ้นในตัวท่านความมีมารยาทความเป็นผู้ดีความมีเกียรติมีศักดิ์ศรีของท่านเต็มเปี่ยมจากที่ท่านเนี่ยเคยเป็นชายฉกรรจ์คนหนึ่งชายร่างใหญ่คนหนึ่งชายที่แข็งแรงคนหนึ่งที่ตัดสินด้วยกำลังแต่ต่อมาเมื่ออิสลามเข้ามาสู่ในหัวใจของท่านความเมตตาความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ความเห็นอกเห็นใจความสุภาพความนอบน้อมถ่อมตนทุกอย่างมีอยู่ในตัวของท่านอุมัรอิบนุคอตตอบนะครับอัลฮัมดุลิลลาห์สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์